ของครู พร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ไอรินก็ดูพี่หยกค่ะ
กล้วยไม้มีดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปเช่นนั้น แต่ออกดอกคราวไรงามเด่น งานสั่งสอนปลูกปั้นเสร็จแล้วแสนงาม ปาเจ
นั่นลงล่ะ
รา จาริยา หุนติ คุณุตตารานุสาสกา ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่ง ด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุ กคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ สดใส
อืม
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจ ให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู
ลงอย่าไปนอกอย่าไปหลอกหมู่ติลูก มั่นใจเจ้าของเฮ็ดไปเลย ได้
พวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านป่าเรา
เรียนเป็น
ขอขอบคุณค่ะ
เอาแขนลงก่อนแม่
<laughs>